สวัสดีครับนักศึกษาและท่านผู้ชมรายการนะครับ ก็หน่วยที่สิบห้าจะพูดถึงคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับสารสนเทศและสื่อในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะครับ ก็เนื้อหาก็จะมีอยู่ สามตอนนะครับ ตอนที่ สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือแนวคิดเกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศและสื่อในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร โดยเนื้อหาในตอนนี้แบ่งเป็นสองเรื่อง คือเรื่องที่หนึ่ง ความหมายและความสำคัญของคุณธรรมและจริยธรรม เรื่องที่สองก็คือหลักการของคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับการเผยแพร่สารสนเทศและสื่อในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องที่หนึ่งหรือ สิบห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ความหมายและความสำคัญของคุณธรรมและจริยธรรม ความหมายของคุณธรรมคืออะไร ก็คือคุณธรรมเป็นคุณลักษณะของความรู้สึกนึกคิด หรือสภาวะจิตใจที่เป็นไปในแนวทางที่ถูกต้องและดีงาม ที่สั่งสมอยู่ในจิตใจของมนุษย์ เป็นเวลายาวนาน เป็นตัวกระตุ้นให้มีการประพฤติปฏิบัติอยู่ในกรอบที่ดีงาม และเป็นบ่อกเกิดของจริยธรรม ต่อไปคือความหมายของจริยธรรมนะครับ จริยธรรมเป็นความประพฤติกิริยา หรือสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติไปในทางที่ถูกต้องดีงามและเหมาะสม ซึ่งสะท้อนคุณธรรมภายในให้เห็นเป็นรูปธรรมนั่นเองนะครับต่อไปสรุปความหมายของคุณธรรมและจริยธรรม คุณธรรมเป็นลักษณะความรู้สึกนึกคิดทางจิตใจเกี่ยวกับความรับความผิดชอบชั่วดีในแต่ละบุคคล ส่วนจริยธรรมเป็นลักษณะการแสดงออกของร่างกายทางการประพฤติปฏิบัติ ซึ่งสะท้อนคุณธรรมภายในให้เห็นเป็นรูปธรรมนั่นเอง คำว่าคุณธรรมและจริยธรรมมักใช้คู่กันเสมอนะครับ โอเค ต่อไปความสำคัญของคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับการเผยแพร่สารสนเทศและสื่อ ประการแรกก็คือเป็นหลักประกันความประพฤติปฏิบัติ ให้ถูกต้องด้วยศีลธรรม และมีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น สอง เป็นเกราะของเสรีภาพของสารสนเทศและสื่อ สาม เป็นหลักที่เกื้อหนุน สภาพสังคมที่เป็นสุข สี่ เป็นหลักเกื้อหนุนสังคมที่อุดมสติปัญญา และ ข้อสุดท้ายทำให้ผู้ให้และผู้รับสารมีความรับผิดชอบในการเรียนรู้และรับรู้นะครับ อันนั้นก็คือความหมายและความสำคัญของคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับการ เผยแพร่สารสนเทศและสื่อในงานส่งเสริมการเกษตร ต่อไปเรื่องที่ สิบห้าจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ ก็คือหลักการของคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับการเผยแพร่สารสนเทศและสื่อในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ก็คือแนวคิดพื้นฐานก็จะมีสองแนวคิดใหญ่ๆนะครับ ก็คือแนวคิดที่มุ่งสู่บุคคลหรือบุคลาธิปไตย โดยคำนึงถึงผู้รับสารหรือบุคคลเป้าหมายเป็นหลักนั่นเองนะครับ แนวคิดที่มุ่งสู่เหตุการณ์ก็คือคำนึงถึงข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อไปหลักการที่สำคัญของคุณธรรมและจริยธรรมนะครับ หลักการที่สำคัญนั้นก็มีสามประการนะครับ ข้อแรกก็คือมีมีการผูกพันกับกฎหมายในสังคมนะครับ คุณธรรมจริยธรรมก็จะเกี่ยวข้องกับกฎหมายนั่นเอง แล้วก็ปราศจากกฎเกณฑ์นะครับ และสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ก็เอาสามหลักการนี้ก็เอามาใช้ในการพิจารณา เกี่ยวกับ คุณธรรมและจริยธรรมนะครับ ก็ต่อไปนะครับก็เรื่อง ตอนที่หนึ่งในสองเรื่องก็จบไปนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงเรื่อง ตอนที่ สิบห้าจุดสอง นะครับ พูดถึงสิทธิเสรีภาพและความรับผิดชอบ ทางคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับการเผยแพร่สารสนเทศและสื่อในงาน ส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะครับ ก็ในตอนนี้ก็มีสองเรื่องเช่นกันนะครับ เรื่องแรกก็คือ สิบห้าจุดสองจุดหนึ่ง ก็พูดถึงเรื่องสิทธิและเสรีภาพเกี่ยวกับการเผยแพร่สารสนเทศและสื่อในในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร เรื่องที่ สิบห้าจุดสองจุดสอง ความรับผิดชอบทางคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับการเผยแพร่สารสนเทศและสื่อในงานส่งเสริมและ พัฒนาการเกษตร คราวนี้มาพูดถึงเรื่องที่ สิบห้าจุดสองจุดหนึ่ง ก่อนแล้วกันนะครับ ก็พูดถึงสิทธิและเสรีภาพเกี่ยวกับการเผยแพร่สารสนเทศและสื่อในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ตอนนี้เรามาดูความหมายของสิทธิและความหมายของเสรีภาพกันแล้วกันนะครับ ความหมายของสิทธิก็คือ หมายถึง อำนาจที่กระทำใดๆได้ตามกฎหมายระบุไว้ ประกอบด้วยสิทธิตามธรรมชาติและกฎหมายระบุไว้ อันนี้ก็นักศึกษาจะสงสัยว่าการกระทำตามกฎหมายระบุไว้ก็คืออะไร ก็คือ สิทธิเนี่ยจะมีสองอย่างนะครับ ก็จะมีสิทธิที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ เกิดที่เกิดขึ้นแต่ละคนจะพึงมี แล้วก็ กฎหมายระบุไว้ว่าแต่ละคนควรมีสิทธิอะไรนั่นเองนะครับ เสรีภาพหมายถึงความมีอิสระของบุคคลในการ จะกระทำการใดๆตามที่ตนปรารถนา โดยไม่มีอุปสรรคขัดขวางนั่นเอง ก็คือโดยทั่วไปก็สิทธิและเสรีภาพเนี่ยเราก็จะต้อง พิจารณาคู่กันนั่นเองนะครับ ความสำคัญของสิทธิและเสรีภาพนะครับ นะครับ ก็เรามาดูว่าประเภทของสิทธิและเสรีภาพที่เราจะต้องดูนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับความสำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือ เอ่อเป็นความเอ่อความสำคัญของ ส่วนบุคคลนะครับ ก็คือของแต่ละคน มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็สังคมและก็การเมืองนะครับ ก็เหมือนโดยทั่วไปก็มีส่วนบุคคลเศรษฐกิจสังคมและการเมือง นี่คือความสำคัญของสิทธิและเสรีภาพนะครับ ต่อไป เอ่อเรื่องที่ สิบห้าจุดสองจุดสอง ความรับผิดชอบทางคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับ การเผยแพร่สารสนเทศและสื่อในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ตอนนี้ ความรับผิดชอบเนี่ยมันก็จะมีความข้อบังคับใน ความรับผิดชอบทางกฎหมายนะครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบ ทางคุณธรรมและจริยธรรมนะครับ ตอนนี้ความรับผิดชอบทางคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับการเผยแพร่ สารสนเทศและสื่อทางส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ความรับผิดชอบประกอบด้วยความเที่ยงธรรมในการรายงานข่าวสาร นะครับ ความเป็นส่วนบุคคล กับสิทธิในการรับรู้ของผู้บริโภคข่าวสาร ก็หมายถึงตัว บุคคลเป้าหมายอาจจะหมายถึงตัวเกษตรกร ถ้าหมายถึงในในแง่การส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะครับ การใช้แหล่งข่าวสาร ปิดนะครับ การรับของขวัญ จาก จากแหล่งข่าวสารนะครับอันนี้ก็จะพิจารณาว่าควรจะรับของขวัญหรือไม่อะไรต่างๆจากผู้ที่ให้ข่าวสารมานั่นเองนะครับ การขัดกันด้านผลประโยชน์ นะครับ การนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่กระทบกระเทือนความมั่นคงของชาติและการเสนอข่าวที่พาดพิงถึงสถาบันกษัตริย์ซึ่ง ความรับผิดชอบทางด้านคุณธรรมและจริยธรรมต่างๆที่กล่าวมาเนี้ยซึ่งเราในฐานะเป็น ทำงานหรือเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะครับกับการเผยแพร่สารสนเทศและสื่อในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเนี่ย จะต้องคำนึงถึงในในสิ่งเหล่านี้เพราะในปัจจุบันเราจะเห็นว่าพอเราได้ข่าวอะไรมาเนี่ยเราก็นำไปเผยแพร่เลยนะครับซึ่งอาจจะผิดนะครับ ซึ่งอาจจะผิดเพราะฉะนั้นเราจะต้องคำนึงถึงสิ่งที่กล่าว มานี้ก็คือทางด้านความรับผิดชอบนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับการประเมินคุณค่าการเผยแพร่สารสนเทศและสื่อนะครับ ก็คือ ในการเผยแพร่สารสนเทศและสื่อเนี่ยเราต้องประเมินดูว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะเกิดประโยชน์นะครับก็คือ การให้ความรู้ตามสิทธิ์ที่จะรู้ของประชาชน นะครับการบริการเพื่อประโยชน์สาธารณะ นะครับการให้ความหลากหลายด้านข่าวและแนวคิด การต่อต้านแรงกดดันจากภายนอก การแบ่งแยกข่าวสารจากความเห็นอย่างเด่นชัด และความถูกต้องของการพาดหัวข่าวเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย เอ่อ เราก็สามารถที่จะเป็นผู้เผยแพร่ข่าวสารได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงว่า เราควรจะเผยแพร่ อย่างไรนะครับโดยต้องคำนึงถึงว่าเราต้องประเมินคุณค่าเหล่านี้ว่าเราทำแล้วจะมีผลกระทบต่อบุคคลเป้าหมายอย่างไรนั่นเองนะครับอันนี้ต้องพึงระวังไว้อย่างมากนะครับ ต่อไปนะครับก็จบไปสองตอนแล้วนะครับก็เหลืออยู่ตอน สุดท้ายตอนสุดท้ายนี้ก็จะมี เนื้อหานะครับ มากกว่าในสองตอนแรกที่ผ่านมานะครับในก็คือในตอนที่สามเนี่ยก็จะมีอยู่สามเรื่องนะครับ ตอนที่สามนี้เนื้อหาชื่อชื่อตอนแล้วกันนะครับเราก็จะพูดถึงความปลอดภัยกฎหมายและพระราชบัญญัติเกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมของการเผยแพร่สารสนเทศและสื่อในงานส่งเสริมการเกษตร ตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็จะมีสามตอนนะครับตอนที่หนึ่งก็จะพูดถึงความปลอดภัยกับคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับสารสนเทศ เรื่องที่สองก็พูดถึงกฎหมายและพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมและจริยธรรมของการเผยแพร่สารสนเทศในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร และเรื่องที่สามก็คือกฎหมายและพระราชบัญญัติเกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมของการ เผยแพร่ ผ่านสื่อนะครับก็คือในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะครับก็คือเรื่องที่สองกับเรื่องที่สามเนี่ยจะต่างกันตรงที่กฎหมายเรื่องที่สองจะพูดถึงเกี่ยวกับการเผยแพร่สารสนเทศนะครับ แต่เรื่องที่สามจะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเผยแพร่ข่าวสารผ่านสื่อนั่นเอง นะครับ ต่อไปก็จะพูดถึง ตอนที่ สามแล้วครับของหน่วยที่สิบห้าแต่นี้มาพูดถึงเรื่องที่ สิบห้าจุดสามจุดหนึ่ง ความปลอดปลอดภัยกับคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับสารสนเทศนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพูดถึง สิ่งที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยที่เกี่ยวกับสารสนเทศแล้วกันนะครับ ก็คือมันก็จะมีคนอยู่สองกลุ่มหรือสองประเภทนะกันนะครับ โดยทั้งสองกลุ่มนี้เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญแล้วกันนะครับทั้งสองกลุ่มผู้ที่เชี่ยวชาญมีความรู้ความสามารถในการ ถอดรหัสหรือเจาะรหัสของระบบรักษาความปลอดภัยของเครื่องคอมพิวเตอร์ของคนอื่นได้นั่นเองนะครับ ซึ่งสองกลุ่มนี้ประกอบด้วยใครบ้างก็คือคนกลุ่มแรกหรือประเภทแรกเรียกว่าแฮกเกอร์แฮกเกอร์เนี่ยก็ เป็นผู้ที่ทดสอบ มีเจตวัตถุประสงค์นะครับในการทดสอบความสามารถของตนเองไม่มีเจตนาลักลอบข้อมูลหรือมีเจตนาร้ายแรงแต่ประเภทประการใดนะครับแต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าแครกเกอร์นะครับก็คือคนกลุ่มนี้ก็คือมีเจตวัตถุประสงค์เพื่อลักลอบ ขโมยข้อมูลหรือทำลายข้อมูลคนอื่นโดยผิดกฎหมายนะครับ ตอนนี้ การประกอบอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ความปลอดภัยของสารสนเทศนั่นเองนะครับ ก็มีการประกอบอาชญากรรมกันอะไรกันบ้างนะครับอันแรกก็พูดถึงการโกงข้อมูลนะครับ ก็คืออันที่สองก็คือ โปรแกรม มาร์ไซอันนะครับ แล้วก็ การขโมยทีละเล็กทีละน้อยขโมยนะครับแล้วก็โปรแกรม แซป ก็คือเอามาแล้วก็โปรแกรมกับดัก ข้อมูลที่จะเข้ามาแล้วครับแล้วก็การวางระเบิดเวลาเข้าไว้แล้วก็การโจมตี แล้วก็การเก็บจากขยะต่างๆตอนนี้ มันก็เลยทำให้เกิดเกิดการรั่วไหลของข้อมูลนะครับแล้วก็แอบใช้ข้อมูลนะครับแล้วการแอบอ้างบุคคลอื่นต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วก็การดักฟัง แล้วก็การสร้างแบบจำลอง เกิดขึ้นมา แล้วก็การเจาะระบบแล้วก็ทำไวรัสคอมพิวเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นการประกอบอาชญากรรมสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นว่า แต่ทำให้เวลาเรา เอาข้อมูลนะครับในคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยมันก็เกิดการลักลอบอย่างที่บอกนะครับก็ เพื่อจะเอาไปเอาจะไปใช้ในเชิงธุรกิจหรือการทำลายกันก็แล้วแต่ในแต่ละประเทศหรือในแต่ละธุรกิจแต่ละประเภทนะครับเพราะฉะนั้นใน ในองค์กรต่างๆนะครับก็เลยจำเป็นต้องมีนัก คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับมาคอยดูแลความปลอดภัยตลอดเวลานะครับ ก็เพราะปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าคอมพิวเตอร์ก็มีการใช้โดยทั่วไปในระบบสารสนเทศตรงนี้นะครับ อ่ะ ต่อไปการดำเนินการเกี่ยวกับความปลอดภัยของสารสนเทศก็คือเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าแต่ละหน่วยงานจะต้องมีการปกป้องแล้วกันนะครับป้องกันสารสนเทศให้เกิดความปลอดภัยจะต้อง ทำอย่างไรบ้างนะครับก็คือวิธีการแรกก็คือการติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสนะครับ แล้วก็การใช้ระบบ firewall นะครับการเข้ารหัสข้อมูลและการสำรองข้อมูลเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองเนี่ยในระบบของหน่วยงานต่างๆก็ตั้งโปรแกรมใน คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องที่เราใช้แม้แต่เดี๋ยวนี้ในมือถือก็ต้องมีการ ตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งระบบของ firewall ปกป้องเครื่องต่างๆแล้วเวลาใครจะเข้าในระบบจะต้องมีการใช้รหัสข้อมูลและที่สำคัญจะต้องมีการสำรองข้อมูลไว้เกิดมีการ เสียหายเกิดขึ้นนะครับก็สามารถจะดึงข้อมูลมาได้นะครับ ตอนนี้พอเรามามามาพูดถึงคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับสารสนเทศล่ะนะครับก็คือ จริยธรรมทางคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็คือหมายถึงหลักศีลธรรม จรรยา ศีลธรรมจรรยาที่กำหนดเพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติหรือควบคุมการใช้ระบบคอมพิวเตอร์และสารสนเทศนะครับ ตอนนี้ ความถูกต้องที่จะพูด เราก็ต้องไปดูความถูกต้องที่ถึงพูดถึงสิทธิส่วนบุคคล สิทธิส่วนบุคคลเราก็จะถึงพูดถึงลักษณะทางกายภาพของคอมพิวเตอร์ต่างๆแล้วก็ระบบสารสนเทศนะครับ แล้วเราก็จะไปมองพูดถึงทรัพย์สินทางปัญญาทรัพย์สินปัญญาก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ สิทธิบัตรเครื่องหมายทางการค้านะครับแล้วก็ขณะเดียวกันคุณธรรมจริยธรรมเราก็จะมองพูดถึงการเข้าถึงข้อมูล สารสนเทศอะไรต่างๆนี้เช่นเดียวกันนะครับจะต้องคำนึงถึงในสิ่งเหล่านี้นะครับ อ่ะก็ ในในเรื่องที่หนึ่งก็จบไปเกี่ยวกับตัวสารสนเทศตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงกฎหมายแล้วครับใน ในสองเรื่องที่เหลือนะครับก็ เรื่องที่ สิบห้าจุดสามจุดสอง ก็จะพูดถึงกฎหมายและพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมและจริยธรรมของการเผยแพร่สารสนเทศในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ก็มี กฎหมายอะไรบ้างล่ะ ที่กฎหมายและพระราชบัญญัติที่เกี่ยวกับสารสนเทศนะครับก็มีกฎหมายที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ กฎหมายเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศก็ประกอบด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์เราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะเซ็นบนอิเล็กทรอนิกส์ได้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศให้ทั่ว ทั่วถึงและเท่าเทียม การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล การกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้นกฎหมายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาเพื่อใช้ปกป้องเกี่ยวความปลอดภัยนั่นเองให้เกี่ยวกับการ เผยแพร่สารสนเทศหรือการใช้สารสนเทศต่างๆนะครับว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับปกป้อง ตอนนี้มีมีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับสารสนเทศนะครับ พระราชบัญญัติเนี่ยก็มี เราจะเห็นว่าก็มีพระราชบัญญัติเกี่ยวกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เห็นไหม แล้วก็การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลข่าวสารราชการลิขสิทธิ์ แล้วก็การกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นจากทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งกฎหมายและพระราชบัญญัติเนี่ย เกี่ยวกับสารสนเทศเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าถ้ากฎหมายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเน้นที่ตัวเทคโนโลยีสารสนเทศที่นำมาใช้นะครับ ตอนนี้ส่วนพระราชบัญญัติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับการปกป้อง ข้อมูลแล้วก็สารสนเทศต่างๆที่มีอยู่นั่นเองเพื่อ ให้เกิดความปลอดภัย นะครับ ต่อไปการกระทำความผิดตามกฎหมายและพระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติเนี่ยครับโดยโดยทั่วไปที่คนพบเนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็คืออันแรกก็คือการส่งอีเมลการส่งเมล ก่อกวนหรือโฆษณาขายสินค้าหรือบริการขายบริการนะครับ การส่งเมลใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น นะครับการตัดต่อภาพของคนอื่นแล้วนำเข้าเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต การใช้ user name username หรือ password ของผู้อื่นโดยล็อกอินเข้าระบบแล้วก็การโพสต์ข้อความตามกระทู้ต่างๆที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสมและเป็นเท็จนะครับเราจะเห็นว่าในช่วงในปัจจุบันนี้เราจะเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้เยอะแยะมากมายไม่ว่าอยู่ใน Facebook อยู่ใน ไลน์ หรือ Instagram ต่างๆนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นความผิดตามกฎหมายและพระราชบัญพระราชบัญญัตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา เผยแพร่ สารสนเทศในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรนะครับเราจะต้องตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็พยายามหลีกเลี่ยงที่อย่ากระทำในสิ่งเหล่านี้นั่นเอง นะครับต่อไป ก็จะพูดถึงกฎหมายและพระราชบัญญัติที่เกี่ยว กับคุณธรรมและจริยธรรมของการเผยแพร่ข่าวสารผ่านสื่อนะครับอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการตัวตัวสื่อนะครับในงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ก็จะมีกฎหมายอยู่ที่สำคัญและพระและพระราชบัญญัติ เกี่ยวกับการเผยแพร่ข่าวสารและสื่อที่สำคัญอยู่สี่ประการก็คือหนึ่ง บทบัญญัติเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนั่นก็หมายความว่ามีข้อกำหนดเกี่ยวกับสิทธิและเสรีภาพในในการเสนอข่าวสารต่างๆนั่นเอง ข้อสองพระราชบัญญัติเกี่ยวกับความรับผิดชอบตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ นะครับ ข้อสามการกระทำอันเป็นการละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยที่ถ้ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยจะเน้นว่าถ้าการกระทำ อันเป็นการละเมิดนั้นก็จะทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายนะครับ ตอนนี้ต่อไปอันที่สี่ก็คือการกระทำอันเป็นความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญานั่นก็คือหมายถึงการ หมิ่นประมาทการดูหมิ่นบุกรุกทำความเดือดร้อนให้กับ หรือความรำคาญให้กับผู้อื่นนั่นเองนะครับสรุปแล้วก็คือถ้าเป็นกระบวนการกระทำผิด ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยจะต่างกับการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญาตรงที่ว่าแพ่งและพาณิชย์นี่มันการกระทำผิดที่ทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายแต่ถ้า ตามอาญาเนี่ย จะเป็นการทำให้คนอื่นเดือดร้อนโดยการหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นต่างๆนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับอันก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง กฎหมายและพระราชบัญญัติ ตอนนี้ การกระทำผิดแหละแต่นี้เรื่องสุดท้ายพูดถึงการกระทำผิดคุณธรรมและจริยธรรมของการเผยแพร่ข่าวสารและ ผ่านสื่อนะครับก็คือเราก็จะแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มแรกก็จะมีก็คือการเขียนข้อความแล้วกันนะครับ ที่เป็นการโกหกหลอกลวง หรือเป็นการเสแสร้งหรือเป็นการบิดเบือนและการนำเสนอความจริงครึ่งเดียว และ ในกลุ่มนี้ก็คือการสร้างและสุดท้ายก็คือการสร้างเหตุการณ์เทียม นะครับเราจะเห็นว่าอันนี้มันเป็นข่าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวเท็จเห็นไหมครับที่ปัจจุบันเราจะเห็นเยอะมากเลยนะครับใน ไลน์ หรือใน Facebook ต่างๆนะครับในใน Facebook จะน้อยกว่าใน ไลน์ แล้วก็ที่โพสต์ออกมาที่เราเรียก Fake News นั่นเองนะครับก็คือข่าวเท็จต่างๆนะครับ ต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือการละเมิดสิทธิส่วนบุค ส่วนตัวของบุคคลอื่นและการซ้ำเติมผู้เสียหายหรือเหยื่ออาชญากรรมอันนี้หมายความว่าเราไปล่วงล้ำผู้อื่นนั่นเองนะครับเราไปล่วงล้ำผู้อื่นนั่นเองนะครับก็จะนะครับแล้วต่อไปนะครับก็คือการมีสัมพันธ์ชู้สาวกับแหล่งข่าวแล้วก็การชี้ช่องอาชญากรรมนี่แสดงว่า ผู้ส่งสารเองเนี่ยมีเจตนาที่ไม่ดีนะครับก็คือการกระทำความผิดนั่นเองนี่นี่คือเกี่ยวกับตัวผู้ส่งสารตอนนี้การอคติ ลำเอียง การไม่เที่ยงธรรมการมีผลประโยชน์ทับซ้อนการอนุมานเอาเองการลงความเห็นการขาดความเมตตาธรรมและการยึด ภาพฝังใจซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยผู้ส่งสารเนี่ยนะครับหรือผู้เผยแพร่เนี่ยมีความอคติเป็นหลักนะครับก็คือพยายามจะเก็บบิดเบือนข้อมูลนะครับโดยใช้ความคิดเห็นของตัวเองมาใช้ในการเขียนหรือการตัดสินซึ่งไม่ควรกระทำนะครับ ตอนนี้ การแต่งเรื่อง การพาดหัวข่าว เอ่อเกินความเป็นจริงอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้บางทีเนี่ยต้องการเรียกร้อง ความสนใจจากผู้รับฟังก็มีการแต่งเรื่องแล้วก็ พาดหัวข่าวเกินความเป็นจริงนะครับ การสถาปนาบุคคลให้กลายเป็นวีรบุรุษ การขยายความจริงใหญ่กว่าความ เป็นจริงแล้วก็การทำข่าวให้เป็น ละครการเสนอเรื่องราวอย่างมีสีสันสิ่งเหล่านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นการเสนอข่าวเกินความเป็นจริงนะครับ ต่อไปการและกลุ่มเรื่องสุดท้ายประเด็นสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือการขาดการขาดความกล้าหาญทางจริยธรรมการขาดขาดความรับผิดชอบและสุดท้ายการไม่เปิดโอกาสให้ มีการตรวจสอบของสื่อ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สุดท้ายทั้งหมดกลุ่มต่างๆที่พูดมาถึงไม่ว่าจะเป็นการเขียนข่าวบิดเบือน การอคติต่างๆของผู้นำเสนอข่าวต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ถือการเป็นการกระทำผิดคุณธรรมและจริยธรรมของการเผยแพร่ข่าวสารผ่านสื่อทั้งสิ้นครับ ขอจบการบรรยายหน่วยที่ สิบห้า ครับ